เอาแล้วนะ สวัสดีค่ะ ทาโก้ What would you like to say?
Quinoa.
Qdoba Qdoba Company Famous is it?
Yeah.
Famous Mexican Mexican เนาะ
Yep.
Mexican restaurant Qdoba Crispy taco salad. What next?
Um, very good. Very tasty.
อร่อยเลือกสเต็ก สเต็ก meat อืม ดู vacation
My vacation day.
เป็นวันหยุดของสามีอีกวันหนึ่งนะคะ ออกมาหาอะไรทานกัน ระหว่างทางจะขับไปบ้านเพื่อน อืม อร่อยมาก เขาผสม เขาเรียกอะไรอ่ะ ส่วนประกอบอ่ะ ingredient อ่ะ ส่วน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 ประกอบทุกอย่างเข้ากันแล้วมันลงตัวอร่อยเป็นสไตล์ของเขาอะนะคะ Why you why you didn't like that?
It's good. Delicious.
Why you didn't never order?
Maybe next time.
สามีเขากินกินแล้วเป็นแบบเขากินเร็วอ่ะ เป็นแบบ shelf เล็กๆ แล้วก็รสเนื้อ แต่นี่เป็น crispy taco อืม สามีเขานัดเพื่อนให้จะดูรถใหม่ อันนี้เป็นรถคันใหม่ เขานัดเพื่อนเพื่อนอยากดูรถ เขาก็เลยขับไปให้เพื่อนดู เขาเรียกอะไรวะ แผ่นทาโก้อะ แผ่นแป้งกลมๆ เม็กซิกันที่เขากิน wrap นั่นนะคะแล้วเขาก็ไป deep fry ใส่ตะกร้า deep fry มันออกมาเป็น crispy taco เขาจะ base ด้วย lettuce base base lettuce นะคะ แล้วก็มี filling เราก็เลือกสเต็ก มีสเต็ก มี pulled pork หมู หมูฉีก แล้วก็ chicken นะคะ เลือกสเต็กเขาก็ใส่สเต็ก แล้วก็ ใส่ข้าวโพด ใส่ salsa salsa ก็คือ tomato salad อะ salsa ก็คือมะเขือ สลัดมะเขือ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็ เขาคงมา marinate ใน อะไรน้ำส้มสายชูน้ำมัน น้ำมัน น้ำมันอะไรวะ olive oil อะน้ำมันมะกอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่น้ำส้ม ใส่ซอส ใส่ sugar เลยนะคะเป็น เป็น เนี่ย เป็น salsa นะคะแล้วก็ใส่ อาจจะใส่ผัก กลิ่นด้วยผัก พวก herb อะ ค่ะเป็น salsa tomato salsa คือสลัดมะเขือ ใส่แบบ taste แก้เลี่ยนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีถั่วดำข้าวโพด แล้วก็มีผัก ผัก พริกกับมะเขือพริกกับหอมเนี่ย เข้าไป stir fry grill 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 หรือ stir fry นะคะแล้วก็ รวมๆกัน top ด้วยชีส cheddar cheese รู้สึกมี parmesan cheese ด้วย cheddar cheese parmesan cheese แล้วก็ sour cream sour cream แล้วก็มีซอสเผ็ด เผ็ดกลางเผ็ดน้อยเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอผสมมันออกมาแล้วมันอร่อย นะคะนี่คือทาโก้ crispy taco Mexican food กินบนรถได้ให้ดูนะคะ ค่ะ ถึงบ้านเพื่อนละ ค่ะ แล้วพรุ่งนี้จะมีคลิปใหม่ นะคะ ก็จะกินฮอทดอก พรุ่งนี้ ก็กินให้สะใจเพราะมันใกล้ ใกล้แหล่งที่ที่จับปลาพวกนี้ได้นะคะ ก็วันคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถึงบ้านเพื่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วย subscribe like and share ด้วยนะคะ